สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่ที่โรงเรียนนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นี้ผมก็เลี้ยง ลักกี้แต่กูใช้ตะเกียบไม่เป็น
กระบวยอยู่ไหนวะ
<laughs> ใช้ตะเกียบไม่เป็นล่ะ
เอาน้ำมาเติม พริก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  เติมน้ำ เดี๋ยวกูเติมเดี๋ยวกูเติมยังไม่ตก
นะนะนะเอาให้หน่อย เอาหมูให้หน่อย
อ่ะ แป๊บนึงตักน้ำอยู่ เดี๋ยวจัดการให้แป๊บ
ใช้ตะเกียบไม่เป็นน่ะ
โอ้โห
คนในกลุ่มใช้ตะเกียบกันหมดเป็นหมด ใช้ไม่เป็น
ไอ้เหี้ยแม็กใช้ตะเกียบไม่เป็น
คนเดียวที่ใช้ไม่เป็น
ได้ว่าคนเดียวสิ
อ่ะ
เออ
เฮ้ย ตักให้มันหน่อย แต่กูได้กินเนี่ยกูมัวแต่แกะอยู่เนี่ย
แค่เดียวยังใช้ไม่เป็นเลย ไอ้คีไม่ติด
ต้มกวน
อะไรวะ
อะไรมา
ฮะ ไปเลย คลิปได้แล้ว โอ้ยหลุด
ให้ช้อนเลย โอ้โห
จะใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
ช้อนตักน้ำจิ้ม ฉลาดเนี่ยครับ
ขโมย
ฮะ
เฮ้ย
ขอบคุณนะขอบคุณมากเลย
เอาอะไรเอาอะไร น้ำจิ้ม
มันให้โทรศัพท์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แม็กอัดคลิปไปเรียบร้อยเว้ย จะกินหมูต้มแม่ง น้ำจิ้มไอ้ต้องการน้ำจิ้ม โอ้ย ไม่ใส่ผักเลย ไอ้แม็กเอาผักเทใส่นี่ดิ
ฮะ
ผักเทใส่นี่
โอ้เยอะแยะ
ไม่สั่งกระบวย สั่งบวย
ไอ้นะไอ้นะ
อันนี้ก็ไปให้ เฮ้ยจัดการจัดการจัดการ อย่าลงนะนะจะผักเยอะ มันไม่มีที่ใส่เส้นฮะ
จะไม่มีที่ใส่เส้น
เส้นวุ้นเส้นทำไมไม่บอกกูไม่แกะเส้นวุ้นเส้นเนี่ย
ไอ้
แล้วเส้นวุ้นเส้นเนี่ย แม็กเอาเส้นออกมาดิ
ไม่มีวุ้นเส้น
ไม่วุ้นเส้นหมดแล้วไอ้วุ้นเส้นหมดแล้ว เออไม่เอาเออใส่ดิ
เออดูนะ
เออใส่วุ้นเส้นดิ
หมดแล้วเหมือนกัน อันนี้ก็หมดแล้ว
เฮียเกิดไม่เอาสำรองมากูว่าอดกินวุ้นเส้นแน่
ฮะ
ให้มันหลุดให้มันหลุด
เออแป๊บนึง
เกลียดดิมันไม่ยอมลงว่ะ อ่ะ ได้ รู้ป่ะอะไรได้กินเร็วที่สุด ใจสุดแล้วไม่เกี่ยวแล้ว พอแล้วพอแล้ว กระจายกระจายด้วย กูจะบอกกูจะได้กินเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยกูเรียบร้อยแล้วด้วย ไม่ต้องเลยไม่ต้องถ่ายเลย นี่คือน้องต่อง มันเอาลงนั้นนะมึงยูทูบนะมึง คนที่ดูรู้มันเลย จริง ไอ้แม็กก้านะเว้ย
ไอ้หัวหน้าห้องไอ้อ้วนไหน
ไอ้กันเนี่ยกูว่าโดนอ่ะ ไปเอาหมูกระทะครับ
อ้าว
จะขาดก็ให้ลงหัวหน้าไปเดาคือกู ลองหัวหน้า ผู้หญิง
ไม่จะบอกว่าน้ำแข็งหมดแล้วมันไปตักจากไหน
หน้าโรงเรียนตรงมีร้านข้างๆปั๊มครับ
ไม่ใช่ มันต้องให้เขามาส่งเราหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าวันนั้นผมเดินไปเอากันเองครับ
ฮะ
เดินไปเอากันเอง
ใช่ไหม
ครับ
มันไม่ได้ดิ
ร้านตรงเนี้ยวินมอไซค์ตรงเนี้ย นั่นวุฒิหมอไปมาเมื่อเช้านะ
ไม่ได้เราออกเองไม่ได้ ไม่ได้ใครเอามาให้อ่ะ
กันไปหน้าห้องไง
แล้วใครสั่งเพิ่มนะ
กันครับ
ใครสั่งเพิ่ม
ถ่ายต่อ มาแล้วนะฮะ
ไม่กับข้าวเราก็เยอะไงเดี๋ยวกลัวกินไม่หมด
เจ็บยากกับเย็นเหลือเกิน
ใครกินข้าวมั่งบอกกู ไม่เอาข้าวเลย
จับยากมาก
อยากมาก
ยากมาก
ช้อนครับ
นี่ไงได้แล้ว
ใช้ช้อนครับ เฮ้ยเอามันออกมันออกมันไม่มีนะแล้ว เวลาเราจะเอามันใส่ไป
ก็งานโรงเรียนนะฮะเป็นงานปีใหม่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฮะ นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ